กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปอัปเดตเกมเศรษฐีในวันที่ 30 เดือน 3 ปี 2566 นะครับ ผมขอคุณเลย1ไลค์1การกดติดตาม และ1คอมเมนต์พูดคุย ด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมว่าคิดเห็นประการใดกับการอัปเดตอีเวนต์ในครั้งนี้นะครับผม และอีเวนต์ในครั้งนี้นะครับเป็นอีเวนต์ PICKUP นะครับทุกคน โอ้โหผมต้องบอกว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยอย่าทำนะครับ อย่าทำเลย <laughs> ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับไม่มีอะไรเลยนะครับมีเป็น Evo Pill กับ Evo Cindy มานะครับมาให้เติมแสงแห่งตำนาน แล้วก็ไปแลกเป็นตำนานนะแล้วก็เติม costume อะไรพวกนั้นนะครับไม่มีอะไรนะมีการันตีปิดถึง 30,000 เพชรกันเลยทีเดียวนะครับแต่ผมมองว่าน่าจะ 25,000 ก็น่าจะปิดแล้วนะครับสำหรับ Evo Pill หรือว่า Evo Cindy นะครับทุกคนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับคืออีเวนต์ในครั้งเนี้ยมันมีตั้งแต่วันที่ 30 จนไปถึงวันที่ 6 เมษายนเลยนะครับก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะรู้สึกว่าเขาจะอัปเดตแผนที่ใหม่นะครับทุกคนมันก็ไม่ได้อัปเดตแผนที่มานานแล้วนะผมรู้สึกว่าเขาจะอัปเดตแผนที่นะครับซูเปอร์อัปเดตตรงนี้ก็ login ได้นะครับ login 5 วันการันตี 500 เพชรนะครับทุกคน ตรงนี้ก็อีเวนต์การเล่นไม่มีอะไรนะครับเราไปดูร้านค้าก่อนเลย ร้านค้านะครับมีแพ็ค PICKUP เป็นแพ็ค600นะครับแพ็ค super premium นะคืออันเนี้ยสุ่มแต่ว่าไม่มีการันตีนะครับ600เพชรได้3ใบนะครับไม่รู้ว่า rate ออกจะดีเท่าไหร่นะ <laughs> rate ออกน่าจะย่ำแย่นะครับทุกคนแล้วก็ทางด้านของจี้ข้างล่างนะครับ tier top top tier <laughs> tier top หรือว่า top tier นะครับอุปกรณ์เขียนแบบไทเทเนียมนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถจี้ข้างล่างชิ้นนี้ก่อนนะครับทุกคน อันดับมาใหม่นะนี่ครับอุปกรณ์เขียนแบบไทเทเนียมนะเมื่อก่อสร้างอาคาร3หลังโอกาส 45% นะครับย้ายไปในตำแหน่งที่ยืนนะถ้าไม่แสดงผลโอกาสเติบโตบวก 15% นะครับและโอกาส 80% นะครับที่จะป้องกัน skill การบังคับย้ายนะครับผมและก็ป้องกันการจับนะครับของฝ่ายตรงข้าม2ครั้งนะครับ มันคือแปลนบวกกับหมวกไทเทนั่นเองนะ <laughs> หมวกไทเทธรรมดานะครับคือชิ้นเนี่ยอาจจะเอาไปเล่นกับพวกตัวอะไรอ่ะนึกไม่ออกเท่าไหร่นะ <laughs> นึกไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามันมาเนี่ยผมก็คงต้องหาไว้นะครับเอาไปใส่คิมุนนะเพราะว่าคิมุนเดี๋ยวนี้เขาหันมาใส่เป็นหมวกสาบกันแล้วนะครับเพราะว่าช่องจี้มันก็ไม่พอเท่าไหร่นะโอเคครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วก็มีเป็น limited ด้วยนะครับจี้ชิ้นนี้จะมาในวันที่3เมษายนนะครับใครที่เล็งๆไว้เนี่ยก็รอได้นะครับวันที่3เมษายนจี้ชิ้นนี้จะเข้ามานะครับส่วนทางด้านของแพ็กเกจนะครับเติมนะก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคน ทางด้านของพิเศษก็ซื้อแสงแห่งตำนานลดราคาด้วยนะครับแสงแห่งตำนานลดราคา 30% แล้วก็ costume แบบเลือกนะครับเลือกที่จะเอาเป็น costume พิวหรือว่า costume ซินดี้นะครับทุกคนตรงนี้ก็เติมอัญมณีพิเศษนะแล้วก็มีจี้ข้างล่างของน้องซินดี้มาขายด้วยนะครับโอ้โห จะเอาเงินอย่างเดียวกันเลยหรือส่วนทางด้านการ์ดและก็จี้ข้างล่างนะครับเป็นแพ็คตำนานคิมุนกลับมาอีกแล้วนะ <laughs> ไม่คิมุนก็วินเทอร์ไม่วินเทอร์ก็คิมุนนะครับวนๆไปอยู่แบบนี้นะ เซ็งมากเลยนะครับแพ็คมีแต่จำเจนะแล้วก็ตรงนี้แพ็ค PICKUP แบบการันตีนะครับทุกคนการันตี 30,000 เพชรปิดแน่ๆนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงเนี่ยแพ็คนี้นะครับปิดแน่นอนนะครับสำหรับพิวนะการันตี 30,000 เพชรนะครับเลื่อนไปทางขวานิดหน่อยนะครับจะเป็นแพ็คของซินดี้นะครับทุกคนถ้าใครจะมาหาซินดี้ก็เลื่อนมาทางขวานิดนึงนะครับอย่าสุ่มผิดเป็นสุ่มพิวนะตรงนี้เป็นของพิวนะครับและทางขวาตรงนี้เป็นของซินดี้นะครับทุกคน โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเราไปดูอัตราสุ่มกันก่อนเลยนะครับทุกคนอัตราสุ่มนะครับแพ็กการ์ด super premium ที่เราสุ่มกันนะตรงนี้นะครับ rate ออก S 89% เลยนะครับแล้วก็ rate ออกตัวละครระดับ S บวกเนี่ย 10% นะครับทุกคนและเขาเขียนบอกไว้ว่าในบรรดาตัวละครระดับ S บวกมีโอกาสออก 0.6% นะครับ 0.6% นี่คือไอ้พวก EVO พวกนี้นะครับที่มี rate ออกนะ 0.6% จากแพ็ค PICKUP ธรรมดานะครับแพ็ค600นะที่จะปรากฏขึ้นนะครับก็เขียนบอกไว้แบบนี้นะครับใครที่คิดที่จะสุ่มเนี่ยพิจารณาเอานะครับว่า rate ออก 0.6 เนี่ยมันจะออกให้ท่านไหมนะ โคตรยากนะครับทุกคนแล้วก็แพ็คตรงนี้นะครับแพ็คตัวละครสุดฮิตนะที่ต้องเติมเอานะครับโหมีแต่ของออกยากๆนะ ส่วนทางด้านแพ็ค PICKUP นะครับแพ็ค PICKUP แบบการันตีนะครับ 30,000 เพชรปิดแน่นอนนะครับจริงๆแล้วผมว่าประมาณสัก 25,000 ก็น่าจะปิดแล้วนะสำหรับ1ตัวนะครับที่เป็น EVO นะเพราะว่า rate ออก A บวก 8% มันก็มีโอกาสออกอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ rate ออก A ธรรมดานะครับ 91% นะนอกนั้นก็ 0.2% นะครับระดับ S นะโหยากมากนะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับโอ้โหอีเวนต์ในวันนี้ผมจะทำดีไหมเนี่ยโอเคเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะผมจะสุ่มให้มันเหลือสัก10,000นะให้มันเหลือสัก10,000นะครับถ้าได้ตัว EVO มาแล้วผมก็จะหยุดนะแต่ถ้ายังไม่ได้เนี่ยผมก็จะสุ่มให้มันเหลือ10,000นะครับไปครับแพ็คแรก ไม่มีแพ็คแถมทั้งนั้นนะครับ ตึบตึบตึบโอ้โหไม่มี S บวกมาเลยนะโอ้โหแพ็คแรกก็แย่แล้วนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มี S บวกมานะครับโอ้โห แย่นะครับแย่ อันนี้ก็ยังไม่มี S บวกมานะโอ้โหควรหยุดได้แล้ว S บวกมาแล้วนะครับ S บวกเป็นตัวอะไรโอ้โห ดาตายังนะครับโอ้โหไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับ ไปครับแพ็คที่4โอ้โหไม่มีมาเลยนะครับ แพ็คที่5ครับ โอ้โหไม่มีเหมือนเดิมนะ แพ็คที่6ครับ โอ้โห rate ออก S บวก 10% นี่ออกยากจริงๆนะครับเดี๋ยวต้องไปลุ้น EVO อีกนะ EVO 0.6% นะครับนี่มาแล้วครับ S บวกเป็นตัวอะไร EVO Elise นะครับทุกคนโอ้โหได้มาแล้วนะครับโอ้โห ควรหยุดได้แล้วนะครับจริงๆแล้วอ่ะ ควรหยุดได้แล้วนะครับได้น้อง EVO Elise มาแล้วนะครับผมสุ่มไป 5,000 เพชรได้นะครับทุกคนจริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับสำหรับน้อง EVO Elise นะ ผมได้ตัว EVO มาแล้วผมก็จะหยุดไว้ที่ตรงนี้แล้วกัน <laughs> ผมก็จะหยุดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ และถ้าคลิปนี้มันถึง 30 ไลค์เมื่อไหร่นะครับ ผมจะมาสุ่มอีก 25,000 นะครับผมจะมาสุ่มอีก 25,000 เพชรนะ เอาให้มันหมดหน้าตักตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับอีเวนต์ในครั้งนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าไม่มีอะไรดีๆเลยนะครับ การอัปเดตเขาดาวของเกมเศรษฐีเนี่ยไม่มีอะไรดีเลยนะครับ โอ้โห มีแต่อีเวนต์ละลายเพชรนะ ถ้าเพื่อนๆเปิดได้อะไรดีๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ด้านล่างได้นะครับ ผมอยากรู้ว่าพิวเนี่ยมันจะมีโอกาสออกไหมนะครับ และถ้าใครสุ่มแบบการันตี PICKUP ไปเนี่ยเพื่อนๆปิดกันไปเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ด้านล่างได้นะครับทุกคน อย่างที่บอกนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง 30 ไลค์เมื่อไหร่นะครับ ผมจะมาสุ่มเพิ่มนะ สุ่มเพิ่มอีก 25,000 เพชรนะครับทุกคน ส่วนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ใครปิดกันไปเท่าไหร่เนี่ยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ผมอยากรู้นะบ๊ายบายครับ